สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเนาะจ้าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ก็เลิกงานมาหาโมงแลงเนาะจ้ามาหาแนวอยู่แนวกินละจ้าพี่น้อง จ้าก็บ่ได้มีหยังหลายดอกจ้าอาหารมื้อแลงนี่ก็อาหารมื้อนี้เนาะค่ะมื้อเย็นจ้า อาหารเย็นของมื้อนี้เนาะจ้าก็สิมีก็ได้ลูกชิ้นนี่ละจ้า ได้ลูกชิ้นมาสองไม้จ้ะไม้ละสิบบาทจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็ไส้กรอกอีกสองไม้เนาะจ้ะไม้ละสิบบาทคือกันจ้ะ หิวข้าวแห้งจ้ะบ่เว้าหลายบ่ยายความเนาะจ้ะเนาะขออนุญาตกินไปแล้วหนึ่งคำเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ มื้อนี้ก็ได้นี่แหละจ้ะลูกชิ้นจ้ากับ บักแตงโมนี่แหละจ้ะพี่น้อง เลิกงานมาเนาะจ้ะเนาะก็ บ่กินแบบบ่มีพิธีรีตองนะจ๊ะเนาะมื้อนี้เนาะขออนุญาตบาดคำเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ เอากินแบบง่ายๆตามสไตล์แม่มะนี่ล่ะจ้า มาเด้อจ้ะเพื่อนๆจ้ามากินนำกันจ้า เดี๋ยวแม่มะสิกินเพื่อเด้อจ้า เดี๋ยวแม่มะก็ขออนุญาต เอาลูกชิ้นเอาไส้กรอกเอาผักใส่จานให้เรียบร้อยก่อนเนาะจ้ะเนาะ แล้วเราก็ค่อยมากินกันเนาะจ้ะเพื่อนๆแม่มะก็สิยืนกินเด้อจ้ะมื้อนี้พี่น้องจ้า ก็สิยืนกินอยู่โต๊ะนี่ล่ะจ้า ยืนกินให้เพื่อนๆเบิ่งจ้า ลูกชิ้นมันก็บ่แม่นลูกชิ้นยืนกินดอกจ้าแต่แม่มะกินแบบง่ายๆสบายๆนะจ้ะมื้อนี้จ้า ขออนุญาตกินเด้อจ้ะเด้อมาเด้อจ้ะเพื่อนๆมากินนำกันจ้า แซ่บๆมาแซ่บๆนำกันจ้ะลูกชิ้นมื้อนี้น้ำจิ้มลูกชิ้นแซ่บๆเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้แม่มาก็ซื้ออยู่หน้าบริษัทนี่ล่ะจ้า หน้าที่ทำงานเด้อจ้าหน้าโรงงานเด้อจ้า น้ำจิ้มเพิ่นแซ่บเด้อจ้าเด้อผู้ใดอยากก็มาซื้อกินเด้อจ้าเด้อ แม่มาก็สิได้พาหมักโม่เด้อจ้ะพี่น้องบัดนี้มาเด้อมาพาหมักโม่นำกันเด้อจ้ะ หมักโม่ก็กรอบกรอบเด้อจ้ะพี่น้องเปลือกกรอบกรอบเด้อ แดงใจวายเด้อจ้ะพี่น้องมาเบิ่งนำกันพุ่นน่ะแดงใจวายหน่วยละบ่แพงเด้อจ้ะเนื้อมันก็เลยอยากออกแบบว่าอันบ่เต็มหน่วยปานใดเนาะจ้ะ มาก็บ่ได้ซื้อหน่วยใหญ่มาเนาะจ้ะนะพอดีอยู่หน้าโรงงานเพิ่นก็มีมีหน่วยส่ำนี้ล่ะจ้าบ่บ่มีใหญ่กว่านี้เนาะจ้ะเนาะส่ำนี้ก็แดงใจวายล่ะจ้ะพี่น้องจ้า
หิวข้าวแห้งพี่น้อง หิวแห้ง
ยืนกินจ้ะ ลูกชิ้นยืนกิน นี่ละอาหาร อาหารเย็นมื้อนี้จ้ะ กินง่ายๆจ้ะมื้อนี้ กินลูกชิ้น แล้วก็มีไส้กรอกสองไม้จ้ะ มีไส้กรอกจ้ะสองไม้ ถ้าแตงโมไปน้ำกินไปน้ำ เพราะว่าหิวข้าว แล้วละจ้าพาหมักโม่ นี่จ้าหมักโม่ เมื่อกี้เฮ็ดคลิป พาหมักโม่นะจ๊ะแต่ว่าคลิปมันลอยตัดไปอีกกล้องมันความจำมันเริ่มจะเต็มแล้วจ้ะพี่น้อง มาจ้ะแม่มาขอชิมหมักโม่นะจ้ามันหวานบอขอชิมจักหน่อยจ้ะ อืม กินทั้งของข้าวของหวาน ปะปนกันไป แซ่บจ้ะ แม่มาขออนุญาตยืนกินได้จากพี่น้องมื้อนี้ อืม น้ำจิ้มลูกชิ้นแล้วก็แซ่บๆจ้ะ อืม ใจกรอบ อืม แล้วก็แซ่บ อืม
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตามสไตล์แม่มะด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเราค่ะ